มาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า มากับนุ้ยน้อยนะคะ ทุกคน
ไม่เอาไม่เอา ใช้ไม่เป็น
มากับสาวน้อยคือเก่ามานี่
ใช้ไม่เป็นหนูใช้ตะเกียบไม่เป็น
ก็ใส่ตะเกียบบ่เป็นก็ใส่ซ้อนส้อมเอายุงหลายๆฟ้าวกินจักหน่อยเนาะจ้ะถั่วงอกกับโหระพาคือเก่า มาเด้อมากินนำกันจ้าพี่น้องจ้ายามแลง ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนาะนุ้ยเนาะ
แมน
นุ้ยน้อยเพิ่นได้เส้นเล็กเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะก่อน
อย่าใส่พริกเยอะเดี๋ยวมันเผ็ดหนูกินไม่ได้เสียดายของ
เออ อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เพิ่นว่าบ่ใส่เยอะเพิ่นว่าเบิ่งดูหัวบักหลาย บักหลายเลยพริก
ก็หนูชอบกินเผ็ด
อา
คนต้อง
บ่บ่ใส่หลายก็สุดยอดเผ็ดแล้วส่ำนั้นก็ <coughs> สาวเดือนบ่สู้ ตอนนี้นะคะ หลีกเลี่ยงกินเผ็ดจักหน่อย ท้องบ่ค่อยดี ลำไส้บ่ค่อยดี
ความใส่หนูต้องการ
ลำไส้นุ้ยต้องการ กิน
ถ้าหนู
โอ้ยุงยุงยุงอ่ะรีบกินเร็วๆยุงแต่ถ้าอั่นก๋วยเตี๋ยวนัวแล้วสาวเดือนบ่ปรุงเด้อพี่น้องเด้อ คืออร่อยแล้วจะไม่ปรุงนะคะทุกคน
มันก็อร่อยนะ
อื้อฮือ นัวแล้วนัวแล้วแซ่บแล้ว อื้อฮือ
อืม
วุ้นเส้น ของนุ้ยน้อย ของนุ้ยน้อยอ่ะเส้นเล็ก
เส้นใหญ่เหมือนกัน แต่มันก็เหมือนเส้นใหญ่
ชิ้นเนื้อถั่วงอกสดสดอืมแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ถั่วงอกสดดี
จะเอาแบบนี้เลยหรือว่าจะเอาแบบนู้นมาแก้ขัดก่อน
เออเอาแบบไหนมาก่อนก็ได้ ก็เอาไอ้นี่แหละ แบบเนี้ยเพราะว่านี่ เดี๋ยวนี้ป้าต้องซื้อมาเปลี่ยนนี่มันมีหมอมีหรอก สวัสดีค่ะ
นี่มีโกนหนวดใครเนี่ย
นั่นเลยครับ
อื้อหือ สดน้ำร้อนๆ วุ้นเส้น แซ่บ
ไปนอนแล้วไม่เหรอ เก็บโต๊ะตรงนี้นะ
กิน แซ่บบ่ เก่ง เห็นไหมเพื่อนมากินกัน
เขาเรียนอยู่แล้ว
อืม
หวานถามหา เลขสาม
มาแล้วจ้านะจ้ามาแล้วจ้า
จ้าทางอาหารเชิญแล้วจ้า
น้ำย้อยเลย
จ้า จ้าจ้า
ไปเกอร์ไปไหนอ่ะ
จ้าฉันส่งกลับประเทศไทยไปแล้วประเทศ จังหวัดประเทศไทยไปแล้วแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ได้ออก
ไปร้านนี้ว่าแม่ไปซื้อที่ ร้านนี้ว่า พ่อพาไปซื้อ รอพ่อ แล้วพ่อจะพาไปไหม ร้านอยู่ไหน
แซ่บ คนเริ่มหลาย คนเริ่มหลาย เอากินแล้วแล้ว ยุงหลาย ยุงหลายพี่น้องข้าวกินข้าวกับ กินเบิดบ่ล่ะ อืมแซ่บ กิน น้อยๆอยากกินเผ็ดจักหน่อยพี่น้องเพิ่นใส่บักพริกหลาย เผ็ดอยู่บ่ลูก บ่เผ็ดบ่
แม่
อืม อืม ฮ้อน
ร้อน
ฮ้อนพี่น้อง เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
แม่แม่ บ่เผ็ด
เผ็ดและแดงจึ่งครึ่งอยู่
เผ็ดตรงไหนต้องกินให้หมด
อืมต้องกินให้หมด เผ็ด
อร่อยมาก
เผ็ดแค่ไหนต้องกินให้หมด
ไม่เผ็ด
เพิ่นว่าบ่เผ็ดพู้น น้ำหูน้ำตา <laughs> มาสำลีอ่ะก็บ่แม่นทิชชู่
ก๋วยเตี๋ยวหนูยังร้อนเลย
อืม อิ่มแล้วเด้พี่น้อง แม่อิ่มแล้วเด้ตัวเองอิ่มหรือยัง เอาให้เบิด พริกติด เผ็ดบ่ลูก แซ่บ น้อยๆเหลืออีกสามสี่คำก็เบิด ฝรั่งก็มาซื้อนะคะทุกคน
เอาเลยเอาเลย ก๋วยเตี๋ยวเขาจ่าย
เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
จ่ายตังค์เลยจ้า นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า อีหลากินน้ำบ่หรือไปกินที่ห้อง กินนี่บ่ เอาน้ำก่อนพี่น้อง ฮะ Here, go. มารยาทดีมาก กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิเอาถ้วยไปส่ง <laughs> ไปแล้วฝรั่ง มองอันเอาไว้ถ้วยมองใดเวลาเพิ่นกินอิ่มอะนะพี่น้อง เออ ที่จริงแล้วเอาวางไว้ในโต๊ะเขาเจ้ามาเก็บก็ได้ อันนี้เพิ่นย่างมาถามว่าเอาไว้หม้องใด <laughs> สาวเดือนซี้ไปหม้องหลังครัวเลย <laughs> ย่างไป เออ เอาน้ำก่อนพี่น้องน้ำกิน ให้สาวน้อยแก้วนึง อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว แซ่บหลาย เมื่อใด มายามใดก็แซ่บร้านนี้ ร้านประจำนะคะ สาวเดือนกินอยู่นี่แล้วก็แล้วเนาะพี่น้อง เรียบร้อยนะคะ ไปให้สาวน้อยนะคะทุกคน อ่ะ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วพี่น้องไปกินน้ำกันลูกเผ็ดแห้งบ่ลูก <laughs> เผ็ดแห้งบ่
สองร้อยบาท ไม่ได้เหนื่อย
ไปกลับแล้ว บ๊ายบายพี่น้องก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มาแล้วคุณนำของพ่อใสมาแล้ว